ยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ ได้มีการจัดสัมมนาวิชาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใต้ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ พร้อมกับมีการเปิดเผยแนวโน้มของเศรษฐกิจค่ะในปี 2566 ถึง 2567 นะคะ ในเรื่องของรายได้สุทธิครัวเรือนว่าจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีจังหวัดสงขลาธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ จัดสัมมนาวิชาการพร้อมกับเปิดมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจการเงินไทยและภาคใต้ เพื่อที่จะสื่อสารถึงทิศทางเศรษฐกิจและนโยบายการเงิน สร้างการมีส่วนร่วม โดยมีดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านมาร่วมสัมมนาพูดคุยด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดร.โสภีสงวนดีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ ได้มีการนำเสนอถึงแนวโน้มเศรษฐกิจใต้ในปี 2566 ถึง 2567 ในมุมมองของธปท.ก็เปิดเผยนะคะว่าจากข้อมูลประมาณการผลิตภัณฑ์มวลรวมภาค GRP ในรอบครึ่งปี ณ เดือนสิงหาคม 2566 เศรษฐกิจในภาคใต้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง เติบโตขึ้น 6.2 ถึง 7.2% จากภาคการท่องเที่ยว ตามเที่ยวบินที่ทยอยฟื้นตัว ข้อมูลนี้ส่งผลดีต่อภาคการค้าและการก่อสร้างเอกชนรวมถึงภาคเกษตรกรรม ที่ได้มีการส่งผลให้รายได้สุทธิระดับครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นกันนะคะตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว ก็ส่งผลดีต่อการจ้างงานและรายได้ ประกอบกับรายจ่ายชะลอลง สะท้อนจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ลดลงค่ะ ขณะที่รายได้ครัวเรือนเกษตรลดลงจากราคาสินค้าเกษตรที่ต่ำกว่าปีก่อนหน้านะคะ นอกจากนั้นค่ะสำหรับการคาดการณ์ในปี 2567 ค่ะ เศรษฐกิจของภาคใต้จะขยายตัวชะลอลงจากภัยแล้งที่จะกระทบผลผลิตอย่างเช่นน้ำมันปาล์ม ส่วนภาคการท่องเที่ยวและการค้าคาดว่าจะขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับภาคอุตสาหกรรมที่หดตัวน้อยลง ส่วนรายได้สุทธิครัวเรือนยังขยายตัวได้ สอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าเกษตรทำให้รายได้สุทธิครัวเรือนเกษตรเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นค่ะภายในงานนี้นะคะในการสัมมนาวิชาการครั้งนี้ยังได้มีการเปิดโอกาสให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มาร่วมเสวนาฉายภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะกับหัวข้อขับเคลื่อนเศรษฐกิจใต้ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ โดยมีการเชิญนักธุรกิจผู้พัฒนาท้องถิ่นที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะมาร่วมเสวนาค่ะซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้เล็งเห็นถึงบริบทสังคมในยุคปัจจุบันที่ตอนนี้เนี่ยนะคะคนรุ่นใหม่มักจะเข้ามามีบทบาทที่มากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เห็นถึงการเดินทางกลับคืนถิ่นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ